ข่าวต่อไปนี้ค่ะเราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งค่ะกับอาเป็ดเชิญยิ้มที่เสียคุณพ่ออันเป็นที่รักไปด้วยโรคโควิด-19 คือก่อนหน้านี้คุณแม่ก็จากไปนะคะด้วยโรคโควิด-19
ค่ะ
เช่นเดียวกัน
อืม
จากไปเมื่อห่างกันแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
เป็นความโศกเศร้าที่ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นจริงๆค่ะสำหรับการสูญเสียอีกครั้งของอาเป็ดเชิญยิ้มที่โควิดนั้นฆ่าชีวิตทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ไปในเวลาห่างกันแค่1สัปดาห์เท่านั้นเองค่ะโดยเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนได้มีพิธีบำเพ็ญกุศลเผาร่างไร้ดวงวิญญาณของคุณพ่อสุเทพโพวิจิตรค่ะวัย 94 ปีคุณพ่อของอาเป็ดที่จากไปด้วยโควิด-19 คุณผู้ชมคะบรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะอาเป็ดนั้นร่ำไห้ก้มกราบลาพร้อมบรรจงจูบลาที่รูปภาพของคุณพ่อครั้งสุดท้ายพิธีการเป็นไปอย่างกระชับเรียบง่ายค่ะตามมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 โดยมีพระสงฆ์สวดอภิธรรมศพ1จบแล้วให้ผู้ร่วมงานทยอยวางดอกไม้จันทร์ที่โต๊ะเชิงบันไดคนบันเทิงก็เข้าร่วมไว้อาลัยค่ะทั้งพี่ไก่วรายุทธพี่ปูพงศิษฐ์พี่เท่อุเทนจากนั้นค่ะก็ชาปนกิจทันทีโดยครอบครัวเก็บอัฐินำมาบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอัฐิที่ศาลา 16 ในเวลา 18 นาฬิกาเป็นเวลา 3 คืนค่ะอาเป็ดนั้นได้ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตานองหน้าเลยบอกว่าภาพที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นภาพที่โหดร้ายทารุณรู้สึกเจ็บปวดทรมานจิตใจมากเพราะภาพแม่ที่ตายเนี่ยยังไม่ทันจางหายต้องมาเจอภาพการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของพ่ออีกห่างกันเพียงแค่7 วันเท่านั้นภาพเนี่ยมันเหมือนกันทุกอย่างเลยที่ผ่านมาค่ะพยายามทำหน้าที่ลูกที่ดีดูแลพ่อกับแม่ให้มีความสุขอายุยืนนานแต่วันนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้วค่ะ
ทุกอย่างมันเหมือนกันหมดมันเป็นภาพเดียวกันหมด แต่ภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณไม่เกิน7 วันอาจะไหวไหม ซึ่งมันโหดร้ายมันทารุณมันเจ็บปวดมันเกินที่จะบรรยายที่จากเราจะรับได้เห็นสภาพมาผมเหนื่อยผมบอกตรงผมเหนื่อยเหนื่อยมากๆผมเป็นนักสู้นะ แต่ผมยอมแพ้ผมยอมแพ้ ไม่เกิดกับใครไม่มีใครรู้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ผมได้เกิด ผมขอเกิดเป็นลูกพ่อแม่ จนมากแค่ไหนผมก็อยากจะเกิดกับอยู่กับพ่อกับแม่ ผมขอแค่นี้
เป็นภาพที่น่าหดหู่
เป็นกำลังใจให้จริงๆนะคุณผู้ชมนะเป็นกำลังใจให้กับอาเป็ดนะคะบันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ